สวัสดีค่ะ แขมาแล้ว วันนี้เรามีแกงเห็ดระโงกค่ะ แกงอีกแล้วเนาะ <laughs> แกงเห็ดระโงกอีกแล้ว ของแซ่บเนาะค่ะ ของแซ่บอยู่นำผู้มัก เพิ่นว่าเอามาแต่ไสเห็ดระโงก ไปแขมาแต่ไสเห็ดระโงก แกงเบิดปีเนาะ ซื้อมาเนาะค่ะพี่ๆ <laughs> ซื้อมาแล้วก็นึ่งแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้เนาะค่ะ ใส่ช่องฟรีซไว้เนาะ ต้มเห็ดระโงกที่เราเอามาละลายแล้วเนาะ ต้มให้เดือดซื่อๆเด้อค่ะ ต้มให้เดือดแล้วก็ยังไม่ได้ใส่อะไรเนาะ ก็จะใส่พริกสดลงไปค่ะ ใส่พริกสดลงไป ตามด้วยปลาร้าปลากระดีค่ะ สูตรเดิมเนาะค่ะ น้องแขก็จะกรองเอาตัวปลาร้าออกเนาะ เอาก้างออกเนาะค่ะ นี่ค่ะ ปลาร้าปลากระดีหอมๆเลย ปรุงรสเลยค่ะ ใส่ผงปรุงรสกับผงนัวเนาะ สองอย่างเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเห็ดเพิ่นสุกแล้วเนาะค่ะ จะบ่ได้แกงนานเนาะ ชิมก่อนเนาะค่ะ นิดนึง แซ่บแล้ว ตามด้วยยอดมะขามอ่อน ลูกโดด แล้วก็ผักนางตู่ หอมมาก น่ากินมาก มาเด้อค่ะ มาเด้อ แกงเห็ดระโงกแซ่บๆจ้า อร่อยนัวครัวหน้าบ้านวันนี้มีแกงเห็ดระโงกแซ่บๆ จ้า
หอมห่วยๆ เป็นอายทวนๆ เลยค่ะ มาค่ะ มาค่ะ แกงเห็ดระโงกแซ่บๆ จ้า ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนะคะ ขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณาเนาะ ขอบคุณกำลังใจทุกคนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้ากับเมนูอร่อยๆ จากครัวหน้าบ้าน คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ